ส่วนตัวพื้นฐานเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษนี่สำหรับผมก็คือจะเป็นกำแพงที่ใหญ่มาก ตั้งแต่เด็กๆก็คือจะไม่ชอบเลย ให้เรียนก็จะแบบเหมือนมันไม่ใช่ทางของเราอะไรเงี้ยมันก็ติดมาเป็นกำแพงที่ใหญ่มากไม่เคยข้ามไปได้สักทีหนึ่ง
เป็นแฟนคลับของพี่เอกมานานหรือยังครับ
ประมาณ 11 ปีได้ครับ
ตอนคุณแก้วเห็น collab RoV กับพี่เอกตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงบ้าง
Finally <laughs> ฉันจะได้มีสกินคนที่ฉันชอบแล้ว
มีเกมที่ประทับใจไหม
จริงๆชอบเกมผีที่พี่เอกเล่นทุกเกมแล้วพี่เอกแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหาว่าพี่เอกไม่กลัวผีตกใจที่ ไม่กลัวไม่กลัวผมเชื่อว่าพี่เอกแสดงดี สุดยอดสุดยอดแสดงดีมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนอกจากความสนุกที่เราดูนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะได้ แรงบันดาลใจในการ ศึกษาภาษาอังกฤษทำให้ตัวเองดีขึ้นอะไรเงี้ยส่วนตัวพื้นฐานเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษนี่สำหรับผมก็คือจะเป็นกำแพงที่ใหญ่มาก ตั้งแต่เด็กๆก็คือจะไม่ชอบเลย ให้เรียนก็จะแบบเหมือนมันไม่ใช่ทางของเราอะไรเงี้ยมันก็ติดมาเป็นกำแพงที่ใหญ่มากไม่เคยข้ามไปได้สักทีหนึ่งจนได้มา ดูคลิปพี่เอกที่เล่นเกมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะพี่เอกก็จะเล่นเกมเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมดูแล้วก็เฮ้ย เก่งจัง แปลได้ยังไงนะภาษาอังกฤษซับขึ้นมาก็ไว เร็วมากปั๊บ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 อย่างเงี้ยเด็กก็แปลแล้วก็สนุกด้วยเล่นด้วยสนุกด้วยแปลได้ด้วยแล้วก็อินไปตามครับแล้วก็เลยอยาก เฮ้ยเราอยากอินบ้าง ก็เลยเริ่มฝึกฝนครับเริ่มจากดูคลิปพี่เอกก่อนซื้อหนังสือนิยายภาษาอังกฤษมาอ่านแล้วก็มีลงคอร์สเรียนบ้างครับจนกระทั่งได้มีโอกาสไปศึกษา ต่อในระดับชั้นปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ
วันนี้คุณแก้วก็เตรียมอะไรมานะครับวันนี้
ก็ อันนี้ครับ เป็น ใบ certificate ครับที่บอกว่าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็คือใบนี้นี่แหละครับแต่ถ้าเห็นมันจะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นกระดาษนะครับแต่ว่าเขียนอยู่เล็กๆว่า distinction นะครับแปลว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับอันนี้ภูมิใจมากเอามาอวดพี่เอกนิดนึง <laughs> นี่ครับ
Hi Hello คุณแก้วครับ โอ้เก่งมากเลยไปเอาเกียรตินิยมมาได้ยังไงนะครับ ดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจที่ได้ ทำให้ได้ความสำเร็จตรงนี้มานะครับ ยังไงก็ขอให้ขอบคุณตัวเองเยอะๆกับความเก่งกาจในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณด้วยที่ติดตามมาตั้ง 11 ปีนะครับ หวังว่าจะติดตามตลอดไป แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ตกใจก่อนครับตกใจเสียงพี่เอก <laughs> ก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่เราได้เป็นเหมือนเป็นตัวแทนละกันตัวแทนของแฟนคลับพี่เอกทุกๆคนนะครับที่ได้มาแสดงความรู้สึกที่มีต่อพี่เอกนะครับไม่รู้ว่าแสดงออกไปได้ ดีหรือเปล่าแต่ก็ พยายามสื่อให้ถึงพี่เอกและคิดว่าพี่เอกก็น่าจะได้รับเหมือนกันครับ พี่เอกครับ ขอบคุณพี่มาก ถ้ามีคำไหนที่ ที่มันให้ได้มากกว่าคำว่าขอบคุณก็คงพูดไปแล้วนะ แต่ก็คงไม่มี ก็จะ คนติดตามต่อไปครับติดตามเป็นแฟนคลับพี่เอกตลอดไปครับ